อ่ะถามเรื่องสักหน่อยไหมเห็นว่าบรรจุเป็นพนักงานแล้ว
ใช่ วันนี้ก็เป็นพนักงานอยู่ที่ข้าวสารนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่สัมฝากสำเรื่องนี้
ครับ
ก็ใครที่ก็สนใจในรอยสักนะคะ ตอนนี้ติ๊บเองก็เป็นพนักงานประจำอยู่ที่ร้าน บี เค เค Ink Tattoo Studio ก็ฝากติดตามผลงานได้เพราะว่าอย่างครูที่สอนติ๊บอะค่ะก็เป็นแชมป์จากฝรั่งเศสเป็นคนไทย
อืม
แล้วก็เป็นหนึ่งในร้อยช่างสักที่ดีที่สุดในโลกพี่บอลรับรองว่าเออติ๊บก็อยากจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งอาชีพเสริมที่ตั้งใจทำให้มันดี
อืม แต่เราเป็นพนักงานหญิงคนแรกของร้านเขา
Yes sir
เลิศ
ใช่ค่ะ
อันนี้จริงจังแบบมากเลย
ก็ เราจริงจังเพราะเรารู้สึกว่ามันสนุกอะแล้วตอนนี้ติ๊บเองก็เหมือนใครที่อยากจะให้ติ๊บสักให้ ตอนนี้ติ๊บจัดจัดเหมือนแบบว่าโครงการดีๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้ช่วยให้ให้
จริงเหรอ
ให้เขียนเรื่องราวของตัวเองมาว่าเหตุผลว่าทำไมต้องให้ติ๊บสัก และเหตุผลอะไรที่ต้องเป็นลายสักลายนี้ ลองส่งมาที่ร้าน บี เค เค Ink Tattoo Studio ติ๊บอ่านทุกอันนะคะ บางอันก็ขำมากติ๊บก็เลือกไม่ถูกเลยเหมือนกันว่าอะไร อันไหนบางอันก็ซึ้งมาก แต่ว่ากำลังเลือกอยู่เดี๋ยวสักให้ฟรีเลยค่ะ
เพราะเราจะฝึก
ใช่ค่ะ
มือใช่ไหม
หลายคนจะบอกว่าอาชีพนี้ดูขัดกับลุคเราดูขัดกับหน้าตา
อืม
จริงๆ คนสวยมันต้องทำได้ทุกอย่างแม่
เนาะ
มันไม่เลือกงานไม่ยากจนหรอแม่ตอนเนี้ย
เออเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออแต่มันขัดจริงนะเราเคยเป็นนางงามมาก่อนมาเป็นนักแสดงพอมาเป็นช่างสักมันต้องบ่อยๆป่ะ
มีคนพูดเยอะไหมว่าดูขัดกับลุคเรา
เหมือนคนอะถ้าเกิดรู้จักเราดีอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าเออก็เป็นมันนั่นแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่า
อ๋อ
มันไม่มีอะไรต้องแอปแล้วอะตอนเนี้ยมันคือ มันคือโควิดอะเธอโควิดสองปีอะฉันพูดตรงๆละครฉันยังถ่ายไม่จบเลยอะฉันต้องหาอะไรทำปะเธอ
เออ เออ
อันนี้คือธุรกิจไอ้อะไรเสริมของเรา
ก็จะได้เสริมของเรารู้สึกว่ามันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ลงทุนน้อยใช้ฝีมือ
แล้ว
อืม
เข้าร้านทุกทุกวีคเลยไหมครับหรือว่ายังไงหรือว่าต้องนัดเราก่อน
เกือบตลอด เกือบเกือบเกือบตลอดบางทีเราก็เข้าไปนั่งเขียนแบบเงี้ยค่ะก็มีบ้าง
มีมีคนมาติดต่ออยู่ไหมให้ว่าต้องเป็นกระติ๊บที่สักให้เรา
อืม
มีเหมือนกันล่าสุดก็มีมีเข้ามาเยอะเหมือนกันที่แบบชอบสไตล์ชอบลายเส้นมีมีฝรั่งชาวต่างชาติมาติดต่อด้วย รู้สึกปลื้มมาก
เอาดีแล้วก็ด้านอีกอันหนึ่ง
ใช่แล้วก็มีแบบดาราบางคนแบบแอบ inbox แก้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็มีมีเหมือนกัน
อืม อ๋อ แฟนก็สบายใจแล้วเนาะไม่ต้องมาลองกับแฟนแล้วเนาะ
อันนี้นี่นี่นี่มามาเข้าเรื่องแฟนเก่งโยงเก่ง
เอาก็เห็นว่าเราฝึกมือกับเขาตลอดอย่างเงี้ยแบบเวลาสักให้เขาแก้ให้เขา
เขาก็โอเคเขาก็รอดแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปทดลองอะไรใหญ่ๆใหญ่ขึ้น
เออ อืม สิบสองปีแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่สิบสิบปีสิบปีที่คบกันแต่ถ้ารู้จักกันสิบสอง
ข่าวดีเอาสิบสิบ อืม
แม่นมากเลยเราสุดยอดจริง
ข่าวดีก็ไม่มากหรอกเนาะ
ถ้ามีเร็วๆนี้จะรีบบอกเป็นที่แรกเลยนะคะไม่พีทีวีใช่ไหมคะเดี๋ยวจะรีบบอกพีทีวีเป็นที่แรกเลยนะคะจะโทรหาโซโซ จะแต่งแล้วนะโซ
<laughs> มาแต่งมาแต่งแทนฉันหน่อยนะเหมือนกัน
จ้า ได้ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะอยากมี
เออพี่แบบเพิ่มเติมอะไรไหม
มีเพิ่มเติมอะไรไหม
ถือว่าเป็นธุรถือว่าเป็นอาชีพเสริมของเราเป็นรายได้หลักเลยไหมตอนนี้ณตอนนี้
ตอนนี้ที่ว่ามันยังไม่เป็นรายได้หลักแต่ว่าติ๊บอะจริงๆอยากให้อย่าง อันนี้พูดพูดเผื่อไว้ถ้าเกิดใครได้ดู message อันนี้นะคะ ก็คือสมมุติยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีติ๊บรู้สึกว่ายังไงอะเรื่องของศิลปะมันเป็นงานฝีมืออะมันสามารถไปได้ไกลแล้วก็ใช้ต้นทุนที่น้อย ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเออช่วงนี้ไม่รู้จะทำอะไรดีลองลองค้นหาตัวเองแล้วลองลุกลุกขึ้นไปทำเหมือนติ๊บจริงๆติ๊บอยากเป็นช่างสักมาสิบปีแล้วอะ
อืม
แต่ไม่ยอมขึ้นมาทำสักทีขี้เกียจ
เรียกว่าตอนนี้คืออาชีพเดียวไม่ได้ละ
ติ๊บรู้สึกว่าจริงๆมันก็เราไม่ควรอาชีพเดียวกันมาตั้งนานแล้วเนาะมันมันหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันสอนให้เราต้องมีเขาเรียกว่าอะไรหมวกหลายๆใบเหมือนออกไปมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้น อย่างวันเนี้ยที่ติ๊บมาบอกถามหน่อยว่าไอเดียจะทำอะไรต่อยอดยังยังคิดไม่ออกแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดี ถ้าเกิดเรามีเขาเรียกว่าอะไรมีอาวุธอยู่ในมือ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อืมแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาพวกช่างสักก็ไม่มีงานไปเลยนะครับ
ไม่มีงานช่างสักเนี่ยก็คือแปลไปขาย เอ็น เอฟ ที ก็เยอะ
อืม
ก็คือติ๊บติ๊บรู้สึกว่ามันมันต้องมันต้องมันต้องดิ้นอ่ะมันไม่งั้นเราก็อยู่อยู่ที่เดิมแบบคิดแบบเดิมอาจจะไม่ได้
แต่เราก็มองว่ามันไปไปต่อยอดได้เรื่อยๆใช่ไหม
ตราบใดที่มันยังไม่มีเครื่องอะไรที่มันสามารถมาแทนคนได้ติ๊บว่ามันยังไปได้ แล้วมันไปได้ดีด้วย แล้วก็มีช่างหลายๆคนที่เป็นช่างสักเมืองไทยค่ะไปอยู่อเมริกาเขาบอกว่ารายได้ดีพอๆกับหมอที่นู่นเลย ถ้าเกิดฝีมือเราดีนะ อาจจะเป็นหนึ่งอาชีพหนึ่งที่บางคนเฮ้ยไม่รู้ว่ามันมันทำเงินได้ขนาดนี้ แต่แต่ลองลองเข้ามาศึกษาลองทำดูเพราะอุปกรณ์เริ่มต้นมันแค่หลักพันเองค่ะ แต่ใช้ฝีมือ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ